ชีตังเมป้องลวยคำว่าชีตังเมเนี่ยจริงๆคืออะไรอาจารย์ต้นถามมาจากชีตังเมคืออะไรฮะทั้งสองเท่าเลยผมผมไม่ทราบคืออะไรอาจารย์เหมือนกันคือชีตังเมคืออะไรฮะจะแปลถูกไหมร่บเนี่ยอ้าถ้าที่อาจารย์พอพอจะบอกได้ชี้ตังเมคืออะไรฮะเราก็ไม่ใช่สายพระโดยเราถามสายปฏิบัติที่กว่าแล้วแน่นอนกว่าว่าผมคืออะไร หรือไม่รู้จริงว่าไอ้คาว่าชีตังเมคืออะไรชีตังเมในประโยคภาษาบาลีแปลว่าชนะแล้วชนะในที่นี้หมายถึงชนะกิเลสในใจ แล้วหลวงพี่มาอยู่เนี่ยก็คือจะเห็นหลวงพ่อท่านเป็นนักเสียสละแล้วหลวงพี่เองเนี่ยก็ดูว่าสิ่งที่ท่านสอนกับสิ่งที่ท่านทำตรงกันไหมตรงกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เรียกว่าเวลาสอนน่ยหรือพูดภาษาเราเรียกว่าอ้างถึงเอ่ยถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพี่ก็ไปค้นสิ่งที่หลวงปู่สอนว่าที่อาจารย์เราก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าเนี่ย หลวงปู่ว่าจริงไหมแล้วก็ไปเทียบกับตำรับตำลาที่เราเรียนตรงไหมตรงกับพระไตรปิฎกหรือไม่แต่ยิ่งสงสัยยิ่งค้นเนี่ยทำให้หลวงพี่ยิ่งเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเมื่อตัดสินใจที่จะบวชจึงจึงตัดสินใจบวชอุทิศแล้วก็ตั้งใจช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันนี้เนี่ยจึงไม่หนีท่านไปไหน